โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเพจ Facebook Dead by Daylight Mobile NetEase นั่นเองนะครับผม คุณผู้ชมก็จะงงกันว่าพี่เข้ามาทำไมเนี่ย มันมีอะไรเหรอ คือตอนนี้นะครับเขามีเปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมอีเวนต์ Attack on Titan นั่นเองนะครับ เป็นอีเวนต์ล่าสุดเลยนะครับ ก็เขามีการเปิดลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ตามลิงก์นี้เลยนะครับ ก็จะมีแจกรางวัลนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ลงทะเบียนเนี่ยปักหมุดไว้ที่เอ่อคอมเมนต์ละกันนะครับ แล้วก็จะใส่ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมนะ คุณผู้ชมจะได้เข้าไปลงทะเบียนกันง่ายๆนะครับ แล้วก็สำหรับวิธีลงทะเบียนเนี่ยก็ดูตามนี้เลยนะครับผมง่ายๆเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อันดับแรกเลยก็กดเข้าที่ลิงก์นะครับผม มันก็จะเด้งมาเป็นหน้านี้นะครับ รอโหลดสักครู่นะครับ อ่ะ เนื่องจากผมเนี่ย logout ไว้แล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ logout login ไว้แล้วนะครับ เพราะว่าผมล็อกอินล่วงหน้าไว้แล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวขออนุญาต logout ออกก่อนนะครับผม แล้วก็ขออนุญาตเปิดเป็นในส่วนของเบราว์เซอร์นะครับ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับผม อ่ะ พอเข้ามาหน้าหลักนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีให้เลือกในส่วนของ ไลน์ Facebook แล้วก็ Twitter คุณผู้ชมสะดวกช่องทางไหนก็ตามนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกอินสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะ โอเคครับผม ตอนนี้ผมล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าสู่หน้านี้เลยนะครับ ก็เห็นไหมคุณผู้ชมจะมี หนึ่งแสน คน สามแสน ห้าแสน เจ็ดแสน ตอนนี้น่าจะประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับผมนะ ใกล้จะ แปดแสน ละ ถ้า หนึ่งล้านคนก็จะได้เป็น skin เฟิงหมินนะครับ ก็ใครที่ล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะเข้าหน้านี้เหมือนผมเลยนะครับ เป็นหน้าหลักนะ ก็ให้ทำการคลิกเพื่อเข้าร่วมทีมสำรวจหมอกดำนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะครับผม มันจะเขียนว่าลงทะเบียนล่วงหน้ารับของรางวัลนะครับ อ่ะ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ มี เจ็ดแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก คนนะครับ อ่ะ ลืมดูตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรากดคลิกเพื่อเข้าร่วมทีมสำรวจหมอกดำเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ เขาจะขึ้นมาให้ใส่อีเมลนะครับ คุณผู้ชมก็ใส่อีเมลที่คุณผู้ชมใช้ให้เรียบร้อยนะครับ อีเมลไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่สักครู่นะครับ อ่ะ หลังจากที่เราใส่อีเมลไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ฉันตกลงที่จะรับอีเมลโปรโมทและโฆษณาจากเกมของบริษัท NetEase นะครับ ก็ให้ทำการกดยืนยันไปนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ มันจะมีให้กดยืนยันอีเมลที่เราใส่อีกทีหนึ่งนะครับ พอกดแล้วนะครับ ก็จะขึ้นในส่วนของหน้านี้นั่นเองนะครับ ที่เขียนว่าคลิกปุ่มเข้าร่วมทีมสำรวจหมอกดำและแล <laughs> สละหาย และปฏิบัติตามคำแนะนำอาจจะถูกแล้วปะจะได้รับลงทะเบียนล่วงหน้ารับรางวัล กองทหารทีมสำรวจเฟิงหมิน ดาบทหารฝึกหัด รางวัลที่คุณลงทะเบียนล่วงหน้ารับรางวัลผ่านเว็บไซต์จะถูกส่งมอบ อีเมลในเกมของคุณในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนั่นเองนะครับ ก็ให้ทำการกดยืนยันไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาจะให้ใส่ในส่วนของ ไอ ดี ของเรานะครับคุณผู้ชมก็จะงงกันว่า ไอ ดี อะไรวะ อ่ะก็เขามีวิธีตรวจสอบให้ด้วยนะครับนี่กดเข้าไปนะครับ ก็เข้าไปที่เกม Dead by Daylight Mobile นะครับหน้าหลักเข้ามาหน้านี้ตามรูปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็ไปก๊อปตัวเลขที่อยู่ใต้ชื่อของเรานะครับทาง เว็บไซต์ Dead by Daylight Mobile NetEase เนี่ยเขาแจ้งมาละเอียดแล้วเนาะก็ตามนี้นะครับ กดคัดลอกมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำมาวางนะครับผม อันนี้ ไอ ดี ผู้เล่นผมนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จะได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมเคยล็อกอินไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับก่อนที่จะทำคลิปอะคุณผู้ชม อ่ะลองดูว่าได้ไหม หมายเหตุโอ้ยไม่ใช่อันนี้มันหายเหตุหายไปเลยเหตุนะครับ มอม้าหายนะ เมื่อบัญชีถูกเชื่อมโยงนะครับ เมื่อบัญชีถูกเชื่อมโยง <laughs> งองูหายจะไม่สามารถยกเลิกการเชื่อมโยงได้ โปรดตรวจสอบข้อมูลของคุณอย่างระมัดระวังนะครับโอเค อ่ะลองกดไปของผมถ้าไม่ได้ก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าผมล็อกอินไว้ก่อนหน้านี้นะครับลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้แล้วอันนี้มาทำคลิปซ้ำให้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่พอกดไปนะครับก็จะขึ้นชื่อคุณผู้ชมมาแบบนี้เลยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะ ก็ติ๊กชื่อไปนะครับ Dew Kingsman นะครับผม ถ้าขึ้นหลายชื่อก็ให้หาชื่อที่คุณผู้ชมตั้งในเกม Dead by Daylight Mobile นะครับ NetEase นะอย่าไปเอาเซิร์ฟอื่นมานะเซิร์ฟ Dead by Daylight Mobile NetEase นะครับผม พอติ๊กชื่อแล้วก็กดยืนยันนะครับ หมับเข้าให้ตัวละครนี้ได้ผูกแล้วอะไรของผมมันผูกแล้วแต่ว่าถ้าคุณผู้ชม ยังไม่ได้ผูกเนี่ยก็จะขึ้นตามรูปที่ผมขึ้นให้ตอนนี้เลยนะครับที่ผมแบบแคปไว้นะครับก่อนหน้านี้ที่ผมล็อกอินนะที่ลงทะเบียนไว้ ของผมมันผูกเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็ ไม่ให้ล็อกอินซ้ำนะครับผมนะเออก็ถือว่าดีนะครับผมนะเอาจำนวนคนแบบจริงๆแบบไม่ใช่กดซ้ำเนาะเออถือว่าดีถือว่าดี ของผมก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วก็อยากจะมาเป็นสื่อเตือนคุณผู้ชมว่าเนี่ยยังเหลือเวลาลงทะเบียนนะก็สามารถลงทะเบียนกันได้นะครับผม อ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เปิดตัวอย่างอย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะอ่ะเดี๋ยวรอดูกัน skin อะไรก็แบบเท่ๆนะที่เขาลงตามเพจเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ละกันนะครับถ้าผิดพลาดประการใดยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้แล้วก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยละกันนะครับก็ถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้คุณผู้ชมรับชมกันอีกเลยนะครับวันนี้ทำคลิปกันดึกเลยครับทุ่มหนึ่งทุ่มห้าเก้าเกือบสองทุ่มพอดีนะครับก็สองทุ่มเนาะ สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม